อย่างนึงก็เห็นมาเด้อคนเอ้ย
สองวันหนึ่ง
สอง
เพิ่นบ่
แม่น
แม่นบ่นี่
แม่นแล้วนี่พุ่นน่ะ
นะครับ พูด
นี่ นี่
อีกครับแพะ
โอ้ย โอ้ยจังได๋จังบ่เห็นดอกบักใหญ่นี่
อีกนะครับ
โอ้ยกำลังพอดี
อีกนะครับ จักดอกกันหนึ่ง
โอ้ยหลายดอกอยู่เลย
<laughs>
โอ้ย
อยู่ฝั่งเหมืองบ่เพิ่นเอิ้นหนึ่ง
ตับเต่าจ้ะ ขึ้นอีก
กลับมาออกอีกเลยครับนี่
เอ้ยวิน
แย่งเลยนะ
กอใหญ่จ้า
นี่ครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อพี่น้อง พ้อกับน้องหนึ่งกับไอ้วินนะจ้า
สวัสดีพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ผมมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ้านวินกับหนึ่งในสองที่ได้น้องหนึ่ง
ในเสาร์ของวันอาทิตย์น่าจะตรงกับวันที่ 20 จ้า เดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2568 จ้า
มื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่านะครับ มาเริ่มต้นอยู่ป่ายางนานะครับ บ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผม กลับไปลุ้นกันเบิ่งสิได้สิมานเห็ดหยังแหน่มื้อนี้ หรือสิไปหม่องใดต่ออีกเนี่ยเนาะ
จ้ะ
ไปครับ ไปลุ้นกันเบิ่งครับ
ไปจ้า
เริ่มต้นเข้ามาก็มาเบิ่งเห็ดเผิ้งข้าวหวานใหญ่ก่อนนะครับ
คุณวินนี่แหละ
พอแล้วน้องหนึ่ง คุณนะครับ ดอกเห็ดนะครับ ดอกเห็ดครับ
โอ้ สุดเอื้อมแฮงเลยวิน
เทิงมาน้องหนึ่ง
อึ๊บ โอ้ยเนาะ สุดมือพอดีเลย
เมื่อก่อนนี่ปกไว้หลายอยู่ด้วยนะครับ แต่เมื่อวานมีคนมาเอาอยู่เนาะน้องหนึ่ง
จ้ะคุณน่ะ
ครับ บ่ว่ากันนะครับ
เอวิน สองดอกเลย
ได้เลย
นี่ก็
โอ้ งามๆเลยนะครับ
อุ้ยกำลังพอดีครบเพาะ
หวานหอมแซ่บนะครับ นี่เบิ่งเนื้อในเพิ่นนี่ เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ
นี่จ้ะ
ไปออกอยู่ฝั่งห้องเลยบ่บาน
นี่สองดอกแห้งเลยนี่
สองอีกแล้วบ่
สองสามเพิ่นก็ดอกหน่อยเพิ่น นี่ เก็บติดพันมาเลยเนาะ
นี่ครับ นี่นะครับ สภาพฮ่มเพิ่นให้เบิ่งชัดๆนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นบากนะครับ ต้นกระบาก แล้วก็มีต้นยางนานำพุ้นนะครับ ต้นยางนาเห็นแต่ปลายเพิ่นพุ้น แล้วก็สิมีต้นไม้คุ้มนำนะครับ นี่ แล้วก็สำคัญนี่ครับ ต้นข่าโคมนี่สิเป็นดงอยู่แนวนี้ นี่สำคัญคนมาหาหลายนะครับ ก็เลยแปลนเบิดไม้นี่ พออีกแล้วบ่
อีกแล้ว
โอ้
งามแฮง
อีกนะครับ จักดอกกันหนึ่ง
โอ้ยหลายดอกอยู่เลยวิน
ส่วนมากมันจะตูมเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ว่าดอกใหญ่เพิ่นมาเอาไปเบิดแล้วครับเมื่อวาน
นี่วิน
เห็นอีกบ่น้องหนึ่ง
อีกแล้ว
จักดอกอยู่นี่
สองดอก
มา
อีก
ตะมุตะมิงามๆเลยนะครับ
เอานั่นเดี๋ยวอีกดอกนึงนั่น
ใช่ละ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออูขาตัวนี้ขึ้นเอา ปาดออกเลย
ปาดออกได้หลายเลยน้องหนึ่งท่านเนา
นี่ดิ เห็ดได้นี่น้องหนึ่ง
ใช่ละ
นั่นดิ
โอ้ยนี่นะครับเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่กันนะครับ
ขาเพิ่น
นี่นะครับ
เพิ่นสิเกิดหน่อยแล้วบ่จักเนาะ
แมงจอเพิ่น
แมงจอแล้วเด้
นี่อีกน้องหนึ่งมาเบิ่งนี่
นี่ไว้วินเท่านั้น
แม่นแล้วนี่ พุ่นน่ะ มาเบิ่งบักงามนี่ จัดการ ไปเบิ่งอีกเดือนหนึ่ง
จ้ะ
หาค่อนข้างยากนะครับต้องใส่ เพราะว่าเพิ่นหากเพิ่นติดดินเลยกับดอกเพิ่นนั่นหนึ่ง
แม่น
ต้องใช้ความละเอียดเนี่ยนะครับหาเห็ดชนิดนี้ คันบ่แม่นดอกใหญ่ๆดอกใหญ่เพิ่นก็บ่ค่อยยั่งเนาะ นี่ครับแพ็คคู่เลย
อีกจุ่มหนึ่ง
ผมลบใบไม้ <laughs> ผมเปิดใบไม้ออกว่างั้นกิ่งออกมาเลยนะครับ ใบไม้ใบเดียวหันเนี่ยครับปิดอยู่หันพี่มาพี่น้องหนึ่ง ดีดีแห้งนี่ก็ได้ <laughs> มันแม่นเห็ดผึ้งดำเมื่อวาน
เฮ้ย
คุณนะ
โอ้ย
เห็ดป่าลูกคก
โอ้ย
ของเฝ้าเลย
ว้าดูสิ
หอยเป็นมากัดกินแน่
ขอได้จ้า
แม่นบ่นี่
แม่นเลยพี่
เพิ่งไปหนึ่ง
สิไปแล้วเด้อนี่ เพิ่นจูมเพิ่น
อีกแม่นบ่นี่เบิ่งเบิ่ง
อุ้ยแม่นอีดีตัวละพุ่นน่ะ โอ้ย
แม่นได้
ใส่ได้วินสิไปอีกก็ได้อย่างนี้
ย่างไปหนาเรื่อย หาเบิ่งอยู่นี่แหละน้องหนึ่งอย่าเพิ่งไปใส่
สิไปอย่างเดียวเลยได้น้องหนึ่งขาเน่าซะนี่ อ่ะ คุณนะ
คนเหยียบบ่จักนะครับ
อยู่ทางเนาะ
แม่น
ปาดขามันออกเลย
เอาออกให้สะอาดสะอาดหลุดน้องหนึ่ง
เอาแต่ดอกมันเนาะ
แม่น อีกครับ
อู้แน่นเนาะตัวนี้เนาะ
นั่นต้นหาเห็นบ่นั่น
น้องหนึ่งย่างนี่เลย
ย่างมานี่บ่ว่างั้น
ย่างมาแล้วเด้นี่
นี่นะครับ
โอ้ย จังได๋จังบ่เห็นดอกบักใหญ่นี่
งามชนะนะครับ
แม่น
นี่อีกนี่
ทีนี้อีกก็ได้วินนี่ นี่หนึ่งก็เห็นมาเด้อควันเอ้ย
สองบ่น้องหนึ่ง
สอง
เพิ่นบ่
แม่น
อ่ะ จัดการเลย
อุ้ย จูมสวยๆเลย
อีก
อู้ ก็มันดอกใหญ่เต็มตาใหญ่เลยนี่ไอ้วิน
เครื่องตาหรือว่า
ดอกเห็ดกุปุกิปิเนาะมื้อนี้พุ้นน่ะ
นะครับ
เฮ้ย งามแฮง
เดี๋ยวเป็นโหลได้ครับ ซ้ำนี้เพราะว่าเห็ดชนิดนี้น้ำหนักเพิ่นดีนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
แน่นครับ
อีก จูมเพิ่น
อีกนะครับ
ปุ๊อยู่จ้ะ
นี่นะครับ เชื้อเพิ่นนี่สิเกิดจากใบไม้ได้ครับ บ่ได้เกี่ยวกับขากับอันนี้นะครับ สิเป็นใบไม้แล้วก็มีสปอร์ดอกเพิ่นนะครับ คือดอกเพิ่นเปื่อยเพิ่นหยังแล้วก็ใบไม้ทับถมมานี่ นี่แหละครับ ลักษณะเชื้อเพิ่นนะครับ อธิบายเข้าใจนะครับ บางท่านเพิ่นว่าตัดขาเห็ดขาหยัง อันนี้นะครับ ก็คงสิเข้าใจกันดีขึ้นอยู่นะครับ บ่เกี่ยวกับการตัดขานะครับนี่ แต่ว่าตัดเพื่อความสวยงามนะครับ แม่นบ่นี่
แม่นแล้วนี่นะ
โอ้ย เขี่ยออกเบิ่งหนึ่ง
โอ้ย
อยู่ฝั่งเหมืองบ่เพิ่นเอิ้นหนึ่ง
ฝั่งโน้นเลยพี่
แห้งดีอยู่ครับตอนนี้ ตัวนี้แมงกินเพิ่นครับ
นี่ กินขาเพิ่นเนาะ
นี่ครับ โอ้ เกิดหลายอยู่เด้มื้อนี้เนาะ เอ้า
โอ้ย เอาขาคือเป็นแนวนี้ เฮ็ดเดี๋ยวพี่
ใช่เลยนี่
นี่ที่ไหน น่ะ
โอ้ แม่นอีหลีแต่ละนี่ หม่องนำลำฮองคือกัน หม่องบ่เกิดเพิ่นก็บ่เกิดเด้ครับ ทั้งๆที่มีต้นกระบากต้นยางนาคือกันนะครับ พุ้นต้นใหญ่เพิ่นก็ออกแต่อยู่หม่องแถวเพิ่นเคยออกนะครับ สงสัยว่าเชื้อเพิ่นนี่อาจสิเป็นนำอยู่นำใบไม้เพิ่นนะครับ อยู่นำหม่องเพิ่นหรือว่าสิมีต้นอื่นแปลกปลอมอยู่บ่จักนะครับสำหรับเชื้อเห็ดผึ้งข้าวหวานใหญ่นี่นะครับ ไปครับขึ้นไปเทิงๆพุ่นอีกจะข้าวไปเบิ่งเห็ดกอกับเห็ดผึ้งดำอยู่หั่นนะครับ นี่นะครับต้นกระบากอยู่ทางนี้เห็นอยู่ว่าเห็ดกอวันหนึ่ง
เห็นดอกเดียวไอ้วินเลยนี่พี่น้องเขามาไต่แล้วนี่
ห้อยเอาแล้วบ่
แม่นแล้วดอกนึงอยู่นี่
พอดอกเด็กหนึ่ง
ครึ่งดอกจ้ะนะ
แกงหวานใส่กันเลยครับ
นี่พึ่งข้าวขาขนจ้ะ พุ่นน่ะ
ทางนี้ในบ้าน
เห็ดมันปูไอ้วิน
มันปูใหญ่นะครับ เพิ่นก็เป็นโฮมเพิ่นคือกันได้นี่เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
แต่ว่าอยู่ในโฮมยางนาคือเก่าครับ นี่ครับ
น้องฟ้าเพิ่นนี่ตีตัวไอ้วิน บุ๋ย
นี่อีกนิดนึง ห่างเนาะเห็ดมันปูใหญ่มื้อนี้เนาะ
จ้ะ
นะครับ มาเมื่อก่อนนี่บ่ได้แวะเนาะน้องหนึ่งมื้อนี้
จ้ะ
เบิ่งแต่เห็ดผึ้งข้าวหวานใหญ่แล้วก็พากันขึ้นไปเบิ่งเห็ดถ่านเนาะ
จ้ะ
ไปเบิ่งอีกอยู่บ่มื้อนี้เห็ดถ่านน้องหนึ่ง
บ่มีดอกไอ้วิน
เอาทางนี้บ้าน
เห็ดผึ้งตับเต่าจ้ะ ขึ้นอีก
กลับมาออกอีกเลยครับนี่ อยู่ใกล้ๆกันนั่นเป็นเห็ดเบื่อนะน้องหนึ่งเนาะ แต่ว่าหมู่ใหญ่แห้งคล้ายๆเห็ดปวกครับ เห็นบ่ เห็ดตับเต่า
ว่าคันเป็นเห็ดปวกเนี่ยอยู่ดอกสามศอกนี่
นี่บ้านเฮาเอิ้นอีตันนะครับนี่
แม่น
มันปู
มันปูจ้ะ
เกิดนำกันเลยครับ ใช่แล้วน้องหนึ่ง ดอกน้อยเพิ่นมัน
จุ่มเพิ่น
ทางนี้บ้าน
กอใหญ่จ้ะ ตัวนี้ปล่อยเพิ่นกินใช่วิน มึงมาเบิ่งดอกมันแม่นอยู่บ่
เครื่องโคนเพิ่นบ่ มือขวดออก จังเห็นชัดนะครับ
เกิดแนวเลยเนี่ย นอนเกิดเนาะ นั่น นี่
ขึ้นมาโน่นเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
แถวโน่นป่ากอป่าสี่นะครับ
เป็นเห็ดกอเนาะ นี่จ้ะ มาเลยจ้า
เลยแล้วก็
กอใหญ่จ้ะ
อีกนะครับ
มาเลยจ้ะ
โอ้ หลายชนิดเลยเด้อมื้อนี้ ผึ้งข้าวหวาน ผึ้งตับเต่า กอแดงใหญ่ ขึ้นมาจากป่ายางนี่เนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ
มานาแลนะครับ นะครับ ขึ้นมาเทิงๆนี่เห็ดก็สิหลากหลายกว่าป่ายางนาอยู่ยามนี่เนาะน้องหนึ่ง
ตัวนี้เห็ดผึ้งไข่เนาะ
แม่น
ปุอยู่
นี่ครับ
หน้าเล่จ้ะ
ออกข้างห่างนะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ผสม
ตัวนี้เป็นเสือ
อันนี้เยี่ยมใบสะแบง
ผึ้งหอมจ้ะ กอใหญ่จ้า
เมื่อวานทั้งน้องจองได้เป็นโลอยู่วันน้องหนึ่ง
เกือบอยู่ไอ้วิน
นี่ครับ ทางน้องเมฆนี่ก็หลายโฮมเหมือนกันเด้อเนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ
ทางนี้น้องหนึ่ง
ดี
ครับ
เท่าที่อีก
ผึ้งดำกำลังเห็นครับมื้อนี้ นี่ก็กำลังเห็นครับมื้อนี้
ขาลายจ้า
นี่ก็กำลังพ้อครับมื้อนี้ <laughs> ตูมหนึ่ง โงกสีส้มเนาะ
จ้ะ
ทางนี้นะ
ตัวนี้เห็ดผึ้งไข่จ้า
ดอกดีป่ะ
ดีอยู่
งามอยู่นะครับ
เห็ดผึ้งเขาน้อยจ้ะ
กำลังเห็นคือกัน
<laughs>
เขาน้อยแล้วก็
เห็ดกอใหญ่จ้ะ นี่ดิ
ใช่อีกหนึ่ง
นี่อีกนี่ นี่
ออกไล่เลี่ยกันแล้วกับทางน้องจองเนาะ
แม่น
ทางน้องเมฆนี่ครับ
นี่ดิ
นี่ครับ กำลังกรอบๆเลยเนาะรุ่นนี้เนาะ
จ้ะ
ใช่เนี่ยดอกเห็ดตรงนี้
นี่ละดอกเห็ด
นี่ครับ เห็ดกอห่มนี่ซ้ำกันหรือว่ากับเห็ดเผิ้งข้าวหวานใหญ่หนึ่ง
<laughs>
20-30 ดอกแล้ววะ
จ้ะ
อีกนะครับ แม่น
แม่นอลูด อ้าว เห็ดระโงกขาวจ้า
เมื่อวานนี้ได้เห็ดเผิ้งขานกยูงหลายดอกเลยนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ อยู่หนองจองเนาะ
เพราะว่าจะเผิ้งขานกยูงออก เห็ดระโงกนี่ก็สิออกนะครับ หม่องเพิ่นเคยออกเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
แล้วก็
กอใหญ่จ้ะ
อีกนะครับ ไปอีกเลย
นี่ขวางกระต่านี่ พี่ ทั้งพี่อีก
โอ้ เลี้ยงไปเลยครับ
มันจะหลุมโคพอหน่อยวินเนาะ
แม่น
แต่ว่ามันเป็นสีแดงแล้วล่ะเนาะ
หวานหอมเลยครับนี่ น้ำแดงของต้องนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ยามแกงหรือว่ายามลวกนะครับ อีกเรื่องหนึ่ง
จ้ะ
เห็นอยู่ว่างั้น
เห็นอยู่
อีกนะครับ ดอกหน่อยเพิ่นก็ยังมีนะน้องหนึ่ง
จ้ะ เอ้ยวิน
แย่งเลยน้องหนึ่งคือขาดเดียว
เห็ดก่อ
ทางนี้ก็บ่แพ้ทางอื่นคือกันแหละครับ ทางเขตบุญทลีกนี่เนาะกันได้ออกนะน้องหนึ่ง
แม่น
ป่าติดป่าต่อกันครับไหลมาจากบนบกมันแก้วมันนะครับ
อุ้ย
ปิดไว้น้ำแน่ดี เอาเนี่ยปิดเนี่ยมันมีดอกหน่อยอยู่
ฮี
แต่เก่ารุ่นนี้เอาเลยได้เนาะน้องหนึ่ง
ได้แล้วไอ้วินนี่
ของคนล้ำค่าจากธรรมชาติ
เพราะว่าเพิ่นขึ้นดอกมาเป็นสีแล้วเนาะ
แม่น ดอกใหญ่กว่าเห็ดเพาะนี่ครับเห็ดเพาะยังหายากกว่านี้
แต่ว่าคันรุ่นนี้เอาไว้อยู่นี่ไอ้วินนี่
รุ่นแดงเพิ่นนี่ก็ ใส่ได้แล้วนะครับ นี่ครับ ตะมุตะมิน้องหนึ่งมัน
จ้ะ
ทางนี้บ้าน
ผึ้งหอมจ้ะ
โอ้หมดหมดหมด
เจ้าของเจ้าของ
เจ้าของเพิ่น หมดลิ้นหมดตะหน่อยนะครับ เอาละนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ เอาเห็ดเผิงหอมดอกสุดท้ายแล้วก็ตอนนี้ก็เวลาเกือบบ่าย 2 โมงแล้วนะครับ เวลา 13:50 น.นะครับเพราะว่าไป เสียเวลาดนนำหาเห็ด เพิงข้าวหวานใหญ่นะครับเพราะว่าเพิ่นได้หายากเนี่ยนะครับใช้เวลาอยู่ 3-4 ชั่วโมงมันได้ครับหา จะสิได้จะสิพอนะครับ ก็ขึ้นมาทางโน่นนี่แหละครับผม แถว ฝากลูกเบอร์ขึ้นมาทาง ส้นทำตะการนี่แหล้วนะครับเพิ่นเอิ้นนะครับ ก็เป็นป่ากอป่าทั่วไปแนวนี้แหล้วนะครับ ลงไปหันก็จะเป็นนั่นแหละครับห้วยละมืดใหญ่นะครับ เป็นท่าทำตะการเพิ่นเอิ้นนะครับผม อยู่ในเขตบ้านน้องเมฆตำบลหอยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนี่แหล้วนะครับผม มาครับไปเบิ่งผลงานโดยสรุปโดยรวมกับหนึ่งกันเลยนะครับมื้อนี้สิได้เฮ็ดชนิดใดแน่ดอกเฮ็ดสิงามส่ำใดนะครับ นี่นะครับหนึ่งมานั่งถ่าอยู่ห่มกอใหญ่นะครับ ลักษณะต้นกอนะครับ ผิวมันก็สีลายๆเนี่ยนี้นะครับใบเพิ่นนะครับ เป็นเกิดเห็ดหลายชนิดนะครับสำหรับต้นกอใหญ่นี่นะครับผมเป็นไงน้องนึงมื้อนี้
โอ้ยมื้อนี้มันสุดยอดเลยพี่มิตรตะมุตะมิมื้อนี้
นี่นะครับบ่ว่าสิเป็นพริก ตัวนี้นะครับเห็ด
ถึงเขาใหญ่เนาะ
เพิ่งข้าวหวานใหญ่นะครับเบิ่งลักษณะ ไก่เพิ่นนะครับแล้วก็มี เห็ดมันปูใหญ่เห็ด
ผึ่งเขาขาขนเห็ดผึ่งตับเต่าเนาะ
แม่นนะครับขึ้นมาโน่น
ขึ้นมาปลากอนี่ก็จะเป็นเห็ดกอเห็ดผึ่งหอมผึ่งดำผึ่งไข่เนาะ
แม่นนะครับผมเห็ดหลากหลายชนิดอยู่เนาะมื้อนี้เนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะก็ได้พูนตาเฮาอยู่เนาะแต่ว่าตาใหญ่เฮาบ่ได้ทำงานมื้อนี้เต่าป่ามื้อนี้ตัวนี้
ว่าแต่เพิ่นสิดอกใหญ่นะครับนี่ถ้าเพิ่นดอกใหญ่นี่โอ้เอาหนีมาเบิดเลยครับนี่
แม่นแต่ถ้าดอกใหญ่นี่เต็มตาใหญ่แท้น้อยวินเนาะ
แต่ว่าผมมักผมว่าซ้ำนี่ละดอกงามเนาะน้องหนึ่งเนาะ
เพิ่นสิแน่นเนาะ
แม่นนี่นะครับตุมุติมิเลยเด้อครับนี่บางหม่องก็อาจสิบ่มีและตีนี้ยังมี ตามที่ฮู้นี่มี 2-3 หม่องนะครับทั่วตำบลนี่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ เอาละนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งก็ไปวิ่งกับพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดเนาะจ้ะได้หลายชนิดเลยจ้ะลงป่าย่างก็จะได้เป็นเห็ดผึ่งเขาใหญ่เนาะจ้ะเห็ดผึ่งตับเต่าเห็ดมันปูใหญ่เนาะจ้ะขึ้นมาป่ากอก็จะเป็นเห็ดนาแลเฮาก็มีเนาะจ้ะเห็ดกอเห็ดผึ่งดำผึ่งไข่ผึ่งหอมเนาะจ้ะเนาะก็พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะพูนกับตาเฮาเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับแอนวินเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับแอนวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับผมสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าในมื้อนี้นะครับผมป่าเดียวนะครับมื้อนี้เห็ดหลากหลายชนิดแห้งนะครับคือป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็นเห็ดตามที่น้องหนึ่งบอกไปวันหันนี้แล้วนะครับผม ก่อนจากกันวันนี้นะครับขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับผม ที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์สาบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านไว้นำอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก่อนจากกันสู่มือสู่เว้นนะครับผมก็สิขออำนวยอวยชัยจากใจ ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ผู้ขาทุกท่านที่เขามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมวันอาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคม 2568 นี้ผมก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบกันคลิปใหม่มือใหม่ครับ